สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับ Teacher T.Pimwipa นะคะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของคำนาม ซึ่งคำนามนั้นนะคะ คือคำที่ใช้เรียกชื่อ คน สัตว์ พืช สิ่งของ หรือว่าสถานที่ต่างๆนะคะ เด็กๆ นักเรียนคะคำนามจะมีการแบ่งออกเป็น 5 ชนิดนะคะ ได้แก่สามัญนาม วิสามัญนาม ลักษณนาม สมุหนาม และอาการนามค่ะ นักเรียนคะคำนามแต่ละชนิดมีหลักการใช้อย่างไร และมีตัวอย่างคำแบบไหนบ้าง เรามาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สามัญนาม สามัญนามนะคะ คือคำนามทั่วไป คำที่เราใช้เรียกชื่อโดยรวมนะคะ เรียกชื่อทั่วไปเลยค่ะ ตัวอย่างเช่น คน บ้าน สัตว์ เครื่องครัว รถ หรือว่าหนังสือค่ะ คำเหล่านี้นะคะเราจะใช้เรียกรวมๆ การที่เราเรียกว่าคน หมายถึงเราเรียกคนทุกคนว่าคนนะคะ เรียกบ้านทุกบ้านว่าบ้าน เรียกสัตว์ทุกตัวว่าสัตว์ค่ะ อุปกรณ์เครื่องใช้ที่มีอยู่ในครัวทุกชนิด เราจะเรียกว่าเครื่องครัว รถทุกคันที่วิ่งอยู่บนถนน เราก็เรียกรวมๆว่ารถนะคะ หรือว่าหนังสือทุกๆเล่มเราเรียกรวมกันว่าหนังสือ นี่คือคำสามัญนามนะคะ และยังมีตัวอย่างคำอีกมากมายเลยค่ะ อย่างเช่นคำว่า เด็ก ข้าราชการ นักเรียน แม่ค้า หมวก ปากกา เข็ม เก้าอี้ ไฟฟ้า วัด บ้าน โรงเรียน สถานีอนามัย จังหวัด ตลาด น้ำ เป็นต้นนะคะ ซึ่งนักเรียนคะคำว่าเด็กนั้นหมายถึงเด็กๆทุกคนเราจะเรียกรวมกันว่าเด็ก ข้าราชการก็คือคำที่เราใช้เรียกบุคคลที่เข้ารับทำงานกับหน่วยงานราชการนะคะ เราเรียกว่าข้าราชการเป็นต้นค่ะ ต่อไปค่ะคำวิสามัญนาม คำวิสามัญนามนั้นนะคะก็คือคำนามเฉพาะ คือคำที่เราจะใช้เรียกชื่อเฉพาะเจาะจงลงไปเลย ว่าเป็นใครหรือว่าเป็นอะไรนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ อย่างเช่นชื่อจังหวัดค่ะ สุราษฎร์ธานี พิจิตร เชียงใหม่ อุดรธานี ตรัง สมุทรสาคร นครศรีธรรมราช สุโขทัย อยุธยา ตัวอย่างคำวิสามานยนามที่เป็นชื่อคนนะคะ กาญจนา วีรภาพ อารยา มากี้ บุญชัย การกล้าว พัชราภา วิรดา อิสระ ฟ้าใส ข้าวฟ่าง หรือว่าชื่อของตัวเราเองก็คือคำวิสามานยนามนะคะเด็กๆ ชื่อของถนนค่ะ ดอนนก วิภาวดี ราชประสงค์ เพชรเกษม ตลาดใหม่ กาญจนวิถี ราชบำรุง ชนเกษม ในลึก ตัวอย่างชื่อของวรรณคดีไทยค่ะ อิเหนา พระอภัยมณี ขุนช้างขุนแผน รามเกียรติ์ ราชาธิราช ต่อไปค่ะ คือคำลักษณนาม คำลักษณนามนั้นนะคะ เป็นคำที่ใช้บอกลักษณะค่ะ เพื่อแสดงรูปลักษณ์ ขนาด ปริมาณของคำนามนั้นๆนะคะ ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่น คนหรือว่ามนุษย์ทั่วไปนะคะ เราจะใช้ลักษณะนามว่าคน อย่างเช่น ห้องป.3/2 มีนักเรียน 35 คน นักเรียนสังเกตที่คำว่าคนนะคะ คำว่าคนคือคำลักษณะนามของการที่เราใช้เรียกนักเรียนนะคะ ในห้องป.3/2 ซึ่งคำลักษณะนามนั้นนะคะ จะอยู่หลังคำนาม ต่อไปค่ะ สัตว์ชนิดเดียวกันนะคะ ที่อยู่ด้วยกันเป็นจำนวนมากนะคะ เราจะใช้ลักษณะนามว่าฝูงค่ะ ตัวอย่างเช่น มีหมาป่าหนึ่งฝูง สิ่งของลักษณะที่เป็นเส้นเล็กๆนะคะ แล้วก็มีความยาว อย่างเช่นเชือก ด้าย หรือว่าลวด เราจะใช้ลักษณะนามว่าเส้นค่ะ อย่างเช่น พ่อซื้อเชือกมา5เส้น สิ่งของที่มีชุดละ2สิ่งนะคะ อย่างเช่นรองเท้า ถุงเท้า ช้อนกับส้อม หรือว่าเชิงเทียน เราจะใช้ลักษณะนามว่าคู่ อย่างเช่น ฉันมีรองเท้า3คู่ ต่อไปคำสมุหนามค่ะ คำสมุหนามนั้นนะคะ ก็คือคำบอกหมวดหมู่ของคำนามค่ะ ซึ่งคำสมุหนามนั้นจะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกับคำลักษณะนามนะคะนักเรียน แต่คำสมุหนามจะอยู่หน้าของคำนามนะคะ อย่างเช่น ฝูงปลาแหวกว่ายในน้ำช่างน่าดู นักเรียนสังเกตที่คำว่าฝูงนะคะ มันจะเป็นคำสมุหนามของปลาค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราบอกว่ามีปลาหนึ่งฝูง คำว่าฝูงที่อยู่ด้านหลังจะเป็นคำลักษณะนามนะคะ แต่ถ้าเกิดคำว่าฝูงอยู่ด้านหน้า จะเป็นคำสมุหนามค่ะ เจ้าหน้าที่ป่าไม้พบโขลงช้างด้านในป่า เด็กๆไม่ควรเข้าใกล้ฝูงผึ้งที่แตกรัง กองมะม่วงน้ำดอกไม้ นักเรียนคะ เรามาดูความแตกต่างระหว่างคำลักษณนามกับคำสมุหนามกันค่ะ คำลักษณนามที่ teacher เคยยกตัวอย่างไปอย่างเช่น มะม่วงสามกอง คำว่ากองจะอยู่หลังคำนามก็คือคำว่ามะม่วงแล้วก็จำนวนนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นคำสมุหนาม เราจะบอกว่ากองมะม่วงแก้วนะคะคำว่ากองจะอยู่หน้าคำนาม ก็คือคำว่ามะม่วงแก้ว คือชื่อของมะม่วงชนิดหนึ่งนะคะเด็กๆ กระเบื้องสองแผ่น คำว่าแผ่นจะอยู่หลังคำว่ากระเบื้องนะคะ นี่คือคำลักษณะนาม แต่ถ้าเกิดคำว่าแผ่นอยู่ข้างหน้าคำว่ากระเบื้อง เราเรียกว่าแผ่นกระเบื้อง อันนี้คือคำสมุหนามนะคะ ในป่ามีช้างหนึ่งโขลง กับคำว่าพบโขลงช้างในป่า นักเรียนคะคำว่าโขลงช้างในป่านะคะ ก็คือคำสมุหนาม ต่อไปคำอาการนามค่ะ คำอาการนามนั้นนะคะ ก็คือคำนามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าการ หรือว่าคำว่าความค่ะ แล้วก็ตามด้วยคำกริยาหรือว่าคำวิเศษนะคะ ตัวอย่างเช่น การเล่นกีฬา เห็นไหมคะคำว่าการอยู่หน้าคำว่าเล่นกีฬา ซึ่งคำว่าเล่นกีฬานั้นคือคำกริยานั่นเองค่ะ การปฐมพยาบาล คำว่าการอยู่หน้าคำว่าปฐมพยาบาล ซึ่งเป็นคำกริยานะคะเด็กๆ ความรัก ความอยู่หน้าคำว่ารัก ซึ่งคำว่ารักก็คือการแสดงออกชนิดหนึ่ง หมายถึงคำกริยานั่นเองค่ะ ความสงบนะคะ เรามาดูตัวอย่างของคำว่าการและคำว่าความกันอีกนะคะนักเรียน ตัวอย่างของคำว่าการค่ะ อย่างเช่นคำว่าการเดิน การออกกำลังกาย การหายใจ การจับกุม การประชุม การอาบน้ำ และการจดจำค่ะ และตัวอย่างของคำว่าความนะคะ อย่างเช่นคำว่าความดี ความรู้ ความคิด ความอดทน ความเมตตา ความแห้งแล้ง และความเดือดร้อนค่ะ ยังมีคำอีกมากมายเลยนะคะ นักเรียนลองไปศึกษาหากันดูนะคะ นักเรียนคะคำว่าการและคำว่าความนั้นนะคะ ถ้าหากว่าอยู่หน้าคำชนิดอื่น ที่ไม่ใช่คำกริยาหรือว่าคำวิเศษ จะไม่นับว่าเป็นคำอาการนามนะคะ เรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับคำสามัญนาม ก็คือคำนามที่เราใช้ชื่อเรียกรวมๆทั่วไปนะคะ อย่างเช่นคำว่าบ้าน คำว่ารถ ถนน โรงเรียน คน หรือว่าคำว่าเด็กค่ะ คำวิสามานยนาม ก็คือคำนามที่เป็นชื่อเฉพาะ ใช้เรียกเฉพาะเจาะจงของสิ่งนั้นๆเลยนะคะ อย่างเช่นคำว่า โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสุราษฎร์ธานี หมีแพนด้า หรือคำว่าขนมเปียกปูนค่ะ คำลักษณะนาม ก็คือคำนามที่บอกลักษณะของคำนาม อย่างเช่นคำว่าฟอง คำว่าใบ หรือว่าคำว่าตัว ซึ่งจะอยู่หลังคำนามนะคะ อย่างเช่นคำว่าไข่ไก่ 22 ฟอง คำสมุหนาม ก็คือคำนามที่บอกหมวดหมู่ของคำนามค่ะ ซึ่งจะอยู่หน้าคำนามเสมอ อย่างเช่นคำว่า กองขยะ ฝูงผึ้งบินว่อน และคำอาการนาม ก็คือคำนามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าการ และคำว่าความ ซึ่งสองคำนี้นะคะจะอยู่หน้าคำกริยาค่ะ อย่างเช่นคำว่า การเรียน การเดิน การงาน ความคิด ความสงบ และก็ความเร็วค่ะ สำหรับวันนี้จบไปแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันเยอะๆ และ teacher ก็มีการบ้านมาฝากนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนกลับไปอ่านภาษาพาที ในหน้าที่ 136 ถึง 139 และทำแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษา หน้า 114 ถึง 115 กันด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ